พิการแบบนี้เนี่ยใครเขาอยากจะเอาไปทำพัน
ให้ฟรีพี่ยังไม่เอาเลย
ถ้าคุณไม่อยากแต่งงานเนี่ยก็เชิญ
ต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มัน
คุณจะมางานเลือกคู่ทำไม
แค่คิดเนี่ยก็อายชาวบ้านเขาละ
สวัสดีครับนี่คือพี่ชายของผมเขาเป็นคนตาบอดครับพวกคุณสามคนเนี่ยมีใครอยากมาเป็นเจ้าสาวของเขาบ้างครับ ทางเราเนี่ยมีเงินสินสอดให้สิบล้านบาทพร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลังราคายี่สิบล้านบาทครับ นี่ครับเงิน
ฉันไม่เอาหรอกนะคะตาบอดแบบนี้เนี่ยฉันไม่อยากเสียเวลาด้วยหรอกอ๋อถึงคุณจะให้เงินฉันเพิ่มอีกสิบล้านเนี่ยฉันก็ไม่เอาอะ
นี่คน
คุณครับคุณไม่ชอบพี่ชายผมเนี่ยผมก็ไม่ว่านะครับแต่คุณเนี่ยก็ไม่ควรพูดจาด้อยค่าพี่ผมแบบนี้
อะไรกันฉันพูดความจริงยอมรับความจริงไม่ได้หรอ
ถ้าคุณไม่อยากแต่งงานเนี่ยก็เชิญ
ฉันไปอยู่ละแกไม่ต้องมาไล่ฉันหรอกนะ ฉันคงไม่เอาชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมาทิ้งกับผู้ชายพิการแบบนี้หรอก เสียวลา อุ๊ย ทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยอ่ะ งั้นเอาคนนี้ละกันไม่พิการด้วย ฉันจะคอยดูนะว่ามีผู้หญิงหน้าโง่คนไหนเอาแกไปทำผัว
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงแบบคุณจะมีผู้ชายที่ไหนจริงจังด้วย
<laughs> สวยๆแบบฉันเนี่ยหาผัวได้สบายสบายเลยแหละว่าแต่แกเถอะเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะนะพิการแบบนี้เนี่ยใครเขาอยากจะเอาไปทำพัน
ก็ไม่แน่นะครับ ผู้หญิงที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมแบบคุณเนี่ยไม่มีผู้ชายตาต่ำคนไหนมันเลือกคุณหรอกนะ
พร้อม อย่าเสียเวลาไปพูดกับเขาเลย ผู้หญิงแบบนี้ให้ฟรีพี่ยังไม่เอาเลย
น้อยปากหมาฉันขอให้แกเนี่ยพิการทั้งขาไปเลยนะ หล่อจังไปกันนะคะ
อะไรเนี่ย
พอเถอะครับ ผมก็ไม่อยากเสียเวลากับผู้หญิงคนนั้นหรอก คนต่อไปเชิญครับ
ฉันเหรอคะ ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ นี่ เอาชีวิตทั้งชีวิตไปแลกกับไอ้แค่เงินสิบล้านนี่นะโอ๊ยต้องไปอยู่กับคนพิการ แค่คิดเนี่ยฉันก็เหนื่อยละ
คุณครับ ดูจากสภาพหน้าตาของคุณเนี่ยสภาพแบบคุณก็มีตัวเลือกไม่มากนะครับ ผู้ชายดีๆที่มีพร้อมแบบเนี้ยคุณจะหาได้จากที่ไหนอีก
เหรอตาบอดบอดแบบเนี้ยเหรอที่เรียกว่ามีพร้อมอ่ะ นี่ ฉันต้องอยู่กับมันต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันแถมไม่พอออกไปข้างนอกนะต้องจูงเหมือนหมาโหแค่คิดเนี่ยก็อายชาวบ้านเขาละ
นี่คุณ ถ้าจะดูถูกกันขนาดเนี้ย คุณจะมางานเลือกคู่ทำไม
ก็ฉันนึกว่าหาเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวที่ปกติไงใครจะไปคิดว่าหาให้เขาพิการแบบเนี้ย เชิญเลยนะใครจะเอาก็เชิญเลยแต่ฉันคนหนึ่งแหละฉันไม่เอาด้วย
เอาละครับ เหลือคุณแค่คนเดียวแล้ว
ฉันยินดีค่ะ ไม่ว่าเขาร่างกายจะพิการหรือว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ฉันก็พร้อมที่จะดูแลเขาค่ะ
อะไรนะครับ จริงเหรอครับ คุณไม่คิดจะถามอะไรพวกเราหน่อยเหรอ
นี่เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ของฉัน ในบัตรมีเงินเก็บอยู่บางส่วน ฉันให้ค่ะ
ทำไมคุณถึงให้ผมล่ะครับ
ให้คุณเอาไปรักษาตัวก่อน ถ้าไม่พอยังไง เดี๋ยวฉันเนี่ยจะหามาให้เพิ่มนะคะ
นี่ อีชะนี นี่แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอาเงินเก็บทั้งชีวิตของแก มาให้ผู้ชายตาบอดแบบเนี้ยเหรอ โง่ปะเนี่ย
ฉันไม่ได้โง่นะ แล้วฉันก็สติดีด้วย
เออเราไปกันเถอะครับ ตอนเนี้ยรถมาถึงแล้ว
เฮ้ย เอารถบอดมารับเลยเหรอ พูดขนาดเนี้ยสปอนต้องเข้าแล้วละมั้ง
โห รถหรูมารับเลยเหรอ ว้าว นี่ฉันไม่เอาแกละ
เอาแล้วผมมาคุณ คุณ คุณพร้อมที่จะไปกับเราหรือยัง
ความจริงแล้วพวกคุณเป็นคนรวยใช่ไหมคะ พวกคุณเป็นคนรวยแต่ว่าปลอมตัวเพื่อมาทดสอบพวกเราทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
นี่อย่าบอกนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะโกหกทั้งหมดอ่ะ
ใช่ พวกคุณสองคนเนี่ยตัดสินใจเองนะครับ และผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจริงหรือว่าโกหก แต่พวกคุณเนี่ยก็ด่วนตัดสินซะแล้ว
เออฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ อ๋อ คือว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่การแสดงของฉันเองค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยฉันตกหลุมรักพี่ชายของคุณตั้งแต่แรกเจอแล้วนะคะ เมื่อกี้ฉันก็แค่ลองใจพวกคุณนะคะ
ฉันฉันก็เหมือนกันค่ะ คือเมื่อกี้ฉันไม่รู้ค่ะ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะคะ คุณคะ เรามาแต่งงานกันไหมคะ ค่าสินสอดเนี่ย ฉันไม่เอาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ขอแค่เราได้แต่งงานกันก็พอ
พี่พงษ์ครับ ถอดผ้าปิดตาออกได้แล้วครับ ทีนี้พี่ก็รู้แล้วนะครับ ว่าเงินเนี่ยมันซื้อรักแท้ไม่ได้ ถ้าเราพิการหรือว่ามีปมขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครต้องการเราหรอกครับ
อืม พี่เข้าใจ ไม่ไหวหรอก ผู้หญิงสมัยเนี้ยเห็นแต่เงิน หน้าตาไม่ดี ขี้ริ้วขี้เหร่ขอให้มีเงินเขาก็เอาหมดนั่นแหละ
ก็ไม่เสมอไปนะครับพี่ รักแท้เนี่ยมันใช้เงินซื้อไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ารักแท้เนี่ยคือการอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ถึงแม้ว่าเราจะพิการ แล้วมีเงินกองอยู่ตรงหน้า เขาก็เลือกเราอยู่ดี
พี่ไม่เชื่อหรอก อย่างแฟนล่าสุดของพี่อ่ะหนีไปแต่งงานกับคนที่มีอายุแก่กว่าสามสิบปี ก็เพราะว่าเขารวยกว่าพี่ไง
แต่มันก็ยังพอมีอยู่นะครับพี่ คนที่จริงใจแล้วก็รักเราจริงอะ
แล้วพี่จะคอยดูแล้วกันนะ จะเอากี่ปีดีล่ะห้าปีสิบปี หรือว่าเอายี่สิบปีไปเลย
มันก็ไม่ต้องนานขนาดนั้นก็ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้พี่เห็นเอง
แล้วถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นล่ะ พร้อมสัญญากับพี่นะ ว่าห้ามยุ่งกับพี่เรื่องการหาแฟนอะ
ได้ครับพี่ ถ้าครั้งเนี้ยผมพิสูจน์ให้พี่เห็นไม่ได้ ผมจะเลิกยุ่งกับพี่เลยครับ
นี่พงษ์นายไม่ได้ผิดเลยนะ เป็นความผิดของฉันเองอะ เราสองคนมาแต่งงานกันนะ
ปอย ผมอะ ขยะแขยงผู้หญิงอย่างคุณมากที่สุดเลย
นี่มาพูดจากับฉันแบบนี้ได้ไง รู้ไหมว่าฉันเป็นใครอะ
เงียบนะครับ คุณรู้ไหมว่าชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง ผมว่าผู้หญิงแบบคุณเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะเป็นเมียใครได้หรอกนะครับ
ทำไมคะ แล้วคุณเอาอะไรมาตัดสินฉันล่ะ
ถ้างั้นผมขอถามอะไรคุณหน่อย ถ้าเกิดสามีของคุณเนี่ยพิการขึ้นมา คุณยังจะรักเขาอยู่ไหม
นี่คุณจะมาแช่งฉันแบบนี้ไม่ได้นะ สวยๆแบบฉันเนี่ยเลือกได้สบายๆอยู่แล้วถ้าสมมติว่าผัวฉันพิการขึ้นมาจริงๆเนี่ยฉันก็คงไม่ทนอยู่กับมันหรอก
ถ้างั้นเราไปกันเถอะครับ อย่ามาเสียเวลากับคนพวกนี้เลย พี่พงษ์ครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่น่าเงินหรอกครับ อย่างน้อยๆแล้วก็ยังเจอคนดีๆอยู่นะครับ ไปเถอะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่คุณ คุณไม่คิดจะให้โอกาสฉันบ้างเหรอคะ สิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้อะมันแค่อารมณ์เท่านั้นค่ะ
ดีแล้วครับ ที่คุณเนี่ยพูดความจริงมาตั้งแต่แรกทำให้พวกเราเนี่ยเห็นถึงสันดานที่แท้จริงของคุณ ร่างกายของคุณเนี่ยไม่ได้พิการหรอกนะครับ แต่ผมว่าจิตใจคุณมากกว่าที่พิการ
คุณครับทำไมคุณถึงเลือกผมล่ะครับ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าผมตาบอด แต่ไม่พอ คุณยังเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของคุณมาให้ผมอีก
เพราะฉันรู้ว่าการที่เรามีตาแต่มองไม่เห็นมันเป็นอะไรที่แย่มากพอแล้วค่ะ มันก็คงจะดีเหมือนกันนะคะ ถ้ามีใครสักคนอยู่ข้างๆ แล้วก็คอยเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟัง
ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมรู้ว่า รักแท้ยังมีอยู่จริง
เพราะฉันก็ตามหารักแท้เหมือนกันค่ะ
เราไปกันเถอะครับ
ค่ะ
โอ๊ย แกเนี่ยนะ